เตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ดูผมเถอะนะขอร้อง
โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แล้วอยู่กับผมไอ้แม็กอีกแล้ว แล้วก็ผมสร้างนี่มาใหม่ ผมตั้งชื่อมันว่าเตาเผาบาร์บีคิวถ้าเราเอาเนื้อมาเผาในพวกเตาเนี่ย เราจะไม่เสียถ่านเว้ย แล้วมันก็ย่างเร็วใช้ได้เลยปึ๊บชึบชึบปึ๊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 บแต่ผมไม่ได้สร้างให้ยาวกว่านี้นี่ก็น่าจะพอละนานเหมือนกันนะเนี่ย ได้ละ โอเค ผมขอเล่าเลยแล้วกัน วันนี้ผมว่าผมจะไปนี่คนดูเห็นสีน้ำตาลนี่ปะผมว่าผมจะไปบุกรังโจรด้วยไม่รู้ว่าผมจะบุกได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันนี่ได้เนื้อละ ของกินพร้อมเกาะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่วะ มีแต่กางเกงกับรองเท้า หนังวัวผมไม่มีเลยเหรอเนี่ย หนังวัวมีฮาน พอดีเลย ได้หมวกอันนึง ใส่เข้าไป โอ้ยป๊อปปี้วันนี้พ่อไม่ได้เอาลูกไปด้วยนะ เดี๋ยวลูกตายขึ้นมาพ่อเสียใจแย่เลย ผมต้องเตรียมอะไรไปอีกไหมเนี่ย ไม่น่าจะต้องเตรียมอะไรแล้วมั้งผมลุยแบบนี้ก็น่าจะไหว น่าจะไหวนะท่านผู้ชม ใช่หลังจากที่ผมไปค่ายพวกโจรได้เดี๋ยวผมว่าจะกลับมาทำฟาร์ม ซึ่งไอ้เม็ดข้าวมันเนี่ยผมขุดเรียบร้อยอะไรหมดละทำไมกูชอบมาตอนดึกวะไม่เข้าใจโอเคคนดูเช้าละ แล้วนี่เม็ดข้าวเลี้ยงสวยชิบหาย แล้วก็ตรงนี้บีทรูท แล้วก็ pumpkin เมลอน แล้วก็มันฝรั่งผมจำได้มันมีไอ้นี่อยู่นี่ แครอทมีอยู่ใช่ไหมแครอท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  เดี๋ยวนะ แครอทอยู่ไหน อีเชี่ยตา นั่นสายตามึงเลยนะแม็ก โอเค เอามาใส่กล่องไว้ก่อน ตอนนี้เราก็ไปหาลังโจร let's go เราถึงแล้ว นี่ไง ลังโจร ผมว่าชีวิตเดียวผมน่าจะพอนะ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว แบบ ปึ๊บ มันจะได้ยิงผมไม่ได้ไงอย่างนี้ นั่นไง เกือบตาย ชีวิตเดียวไม่น่าพอแล้วว่ะ โผล่นิดเดียวมันยิงเลยอ่ะ อย่างกระโป ตีได้ปะ ไม่ได้ ไม่มียื่นอะไรมาด้วย แป๊บนึงนะมึง เดี๋ยวเถอะ โอ้ยยานะ ไปโดน แล้วมันมีอีกไหมเนี่ย มีแค่นี้จริงดิ น้อยไป ใช่ไหมวัว ขอบคุณสำหรับเนื้อทำไมรังโจรดูน้อยๆวะ ปกติต้องเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอไอ้พวกโจรอ่ะ โอเค มีแค่นี้นั่นไง เจออีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปักไฟ โอ๊ย มันมีเพิ่ม มันมีเพิ่ม มันจะสปอนเรื่อยๆนะ ตาย โอเค สวย มึงด้วย เดี๋ยวขออนุญาตปิดทางไว้ก่อน เหมือนมันจะสปอนเรื่อยๆเลยนะคนดู มันจะค่อยๆสปอนมา ไม่มาทีเดียวว่ะ หินนี้มันจะไปแต่งพวกชุดเกราะได้ใช่ปะเห็นอัปเดตมาใหม่ลื่นหมดแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหม มีแค่เนี้ย เอาหมดอ่ะอุ้ยข้างล่างเต็มเลย อย่างหนอนน่ะเฮียลงไปกูตายแน่ อย่านะ อย่านะมึง ชีวิตเดียวไม่น่าพอ น่าจะเอาเตียงมาด้วย เอาไงดีวะคนดู มันยิงถึง อ๋อยิงถึงไอเวน เอาไงดีวะ ผมคิดออกละ นี่ ขอสร้างโต๊ะคราฟแป๊บ เดี๋ยวเราจะทำสแลบ เอามาปึ๊บ ขุดแป๊บ โอ้แม่งยิงกันเองเว้ย วางอย่างนี้แล้วก็ นี่โอ้ เชี่ยไม่ work ไม่ work ไม่ work เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สอง take สอง นี่ work กว่า นี่ยิงเข้าอยู่ได้ยิงเข้าได้อยู่ดีนี่หว่า แต่โอกาสที่มันจะยิงกันเองก็มีสูงอ่ะ มาดิ ตายกันเองอ่ะบอกเลย ไม่ต้องเสียแรงตีเพราะมันเท่าไหร่ด้วยแม่งเผลอๆตายกันเองด้วยซ้ำ จะมืดแล้วคนดูผมต้องรีบทำเวลาหน่อย จริงรีบกลับบ้านแต่นี้เป็นวิธีที่ safe สำหรับผมที่สุดละเท่าที่ผมจะคิดได้ ชีวิตเดียวก็พอบอกเลย ตกใส่กูหมดนี่น่าจะตาย เก็บธงหน่อยดีกว่าธงที่เราเพิ่งขุดไปเอาไปตกแต่งบ้านสวยนะเว้ยผมชอบธงแม่งมากแม่งโคตรสวยแม่งผมลืมอันนึงไม่อันนึงดิสองอันเลยเดี๋ยวขอขึ้นไปขุดก่อนนะ โอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มัน spawn เรื่อยๆเหรอเนี่ยชิบหายแล้วเอาไงดี ขออนุญาตอุดก่อนนะ เดี๋ยวแม่งขึ้นมายิงกู โอเคเราถึงบ้านแล้ว ซอมบี้แม่งไล่ตามหลังผมเต็มเลย นอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามึงเจอ เช้าที่แสนสดใส มาเหอะมาเหอะพวกมึงอ่ะ พวก Ghost Rider โอ้ยว่ายว่าย แม่งติดไฟด้วย อ่ะโอ้โหติดไฟ เยี่ยมยอดตายหมด โอเคถึงเวลาที่เราต้องไปทำฟาร์มแล้วนะแต่ตอนนี้ผมว่าไม้เรายังไม่พอว่ะ เอาต้นนี้เลยละกันสูงดีชอบ หล่นทั้งต้นเลย โคตรสะดวกอะ mod เนี่ยกูรักเลย the best เลยอะ
1 hour later.
โอเคคนดูตอนนี้เรามีไม้อยู่1 2 3 3ชุดกว่าๆอ่ะเริ่มขุดกันดีกว่า ได้เวลาทำแลบ โอเคเราถมที่เสร็จมาแล้วมาเรามา เริ่มจากตรงไหนดีเป็นแนวยาวไปเลยงั้นเหรอตรงนี้เลย1 2 3 4อันนี้ออกก่อน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แม่นึกว่าเต้นออราบิก1 2 3 4 1 2 3 4 จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้ละ1 2 3 4โอเค โอ้ยไม่ใช่ โอเคได้อยู่ ปึ๊บ โคตรเอาอะแม็ก แม็กไม่โคตรช่ำ ได้แค่ไหน พังไปกลับบ้านไปนอนพอเลิก สวยงามตรงนี้ผมเอาเป็นแปลงข้าวทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวพวกแปลงทั่วไปเดี๋ยวพวกแปลงอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะทำแยกไว้ มันจะได้ดูออก ต้นข้าวจะไม่พออ่ะเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มดีกว่า โอเคคนดูตอนนี้เราได้54ชิ้นแล้วน่าจะพอแล้วแหละไม่พอไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะ ขุดมาทั่วบ้านแหละ บ้านกูนี่อย่างโล้นอ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ พอด้วยเหลือ6ชิ้น1 2 3 1 2 3 4ตรงนี้เลย 1 2 3 4แล้วก็ใช่ครับขอบคุณคนดูที่แบบให้กำลังใจผมมาตลอดนะ ผมขอขอบคุณตรงนี้เลย มันทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเว้ยขอบคุณนะครับเอาเป็นแปลง ตรงนี้ผมขอเป็นแปลงมันฝรั่งแล้วกันมันฝรั่งคงจะมีประโยชน์มากกว่า มาพร้อมกับเคียวใหม่ มาเลยเว้ยแม็กชาวไร่ ตรงนี้ผมจะทำเป็นแครอทนะ จึ๊บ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  โอเคหมดละ บีทรูทเหรอบีทรูทผม ทำข้างๆตรงนี้ไว้เลยแล้วกัน 1 2 3 4วางทับตรงนี้เป็น เสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียง skeleton แถวนี้วะ โอเคคุณดูเดี๋ยวตรงส่วนตรงยาวๆนี่เดี๋ยวผมทำเป็นพวก pumpkin กับเลมอน เลมอนชื่ออะไรเมลอน โอเคฟาร์มที่แสนงดงามของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนู้นยังไม่ได้ปักไฟอ่ะกลัวผีเกิดชิบหายเอาไฟไปปักรอบบ้านดีกว่าผมปรับใบเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ผมปรับกลางนี่หว่าเกนี่สว่างกันเยอะเลย ไม่ปรับตั้งแต่แรกไปนอนนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไปหาพวกลาวาแล้วผมจะไปหาพวกลาวามาทำประตูนรกจะไปดูได้ไหมลูก โอเคคนดูตอนนี้เรามาถึงที่ลาวาแล้ว เอ้ยป๊อปปี้ลูกพ่อ นั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเคเราครบ12อันละปกติต้องใช้10ใช่ปะเดี๋ยวผมเอาไป12เอาไปเผื่อนะ ไม่รู้เผื่ออะไร โอเคคุณดูถึงบ้านแล้วผมว่าผมจะสร้างไว้ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ 2 3 1 2 3นี่สวยงามพอดี ผมเอามา12บล็อกเพื่อประการนี้เลยเอาให้มันสวยงามเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าข้างในประตูมันแบบมันจะแลนไปที่ดีๆไหม โห ใช้ได้ว่ะ แต่ผมอยากไปป่าเขียวดิเฮ้ยหมาผมไม่มาใช่ไหม อย่ามานะ ลืมเลยลืมเลย เดี๋ยวผมเอาหมาป๊อปปี้ไปเก็บก่อนไหนป๊อปปี้ไปเข้าบ้านกัน โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปอันนี้วันนี้ก็เจอกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปสำรวจนรกกัน บาย